บทเพลงนี้ต่อไป แด่ ทุกๆคนนะครับที่กำลังจะเป็น ว่าที่คนแปลกหน้าของใครสักคนหนึ่ง รวมถึงกำลังจะเป็นคนแปลกหน้าของสถานที่หนึ่ง และที่ที่ที่กำลังพูดถึงกลับเป็นที่ที่เรา สร้างมันขึ้นมา กลับเป็นที่ที่เราเคยมีความรักความผูกพันที่นั่น แต่เรากำลังจะเดินทางออกจากที่แห่งนั้น อยู่ใน สถานที่แห่งนี้ผมคิดว่ามันจะมีสักคนหนึ่งที่ ไม่ได้อยากออกมาแคมป์ไม่ได้อยากออกมาฟังเพลงไม่ได้อยากออกมาเจอผู้คนหรอกแต่แค่ไม่อยากอยู่ที่เดิมๆที่ที่เราคิดว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิม ทั้งที่มันเริ่มเปลี่ยนไปหมดแล้วโดยเฉพาะคนที่เรารักนะครับ ขอให้เราได้เป็นผู้ฟังที่ดีให้ใครสักครั้งหนึ่ง และขอให้เราได้เป็นผู้พูดที่ดีให้ใครสักครั้งหนึ่งเช่นกัน แล้วถ้าเป็นแบบนี้ มันจะดีหรือ เธอจะไม่เหลือแม้ความทรงจำรักไม่ใช่แค่นี้ รักมันไม่ได้มี ไม่ได้มีแค่เรื่องแย่ๆเราเหลือแค่สองคน ลองเปิดใจดูจะได้รู้ถึงความเป็นจริง ถ้ามัวแต่นิ่งต่างก็ชิงชังเธอจะฟังเสียงความรักได้หรือเปล่า